วันนี้เราจะพามารู้จักกับอุปกรณ์ไฟเบอร์ออปติก เป็นสายไฟเบอร์ออปติกแบบสายสำเร็จที่เข้าหัวสายพร้อมแล้ว เหมาะสมสำหรับนำไปใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เรียกได้ว่าครบจบและที่เดียวเลยครับ มีความยาวที่ให้ลูกค้าเลือกหลากหลายมากที่สุดในประเทศไทยเลยครับผม
The hit maker's the one that I chose. She get a box like I'm Roddy, and I'm the shit like the party. I'm so legit like attorney.
สวัสดีครับ ผม พี PBASUPPLY นะครับผมวันนี้เราจะพามารู้จักกับอุปกรณ์ไฟเบอร์ออปติกนะครับผมเป็นตัวนี้ครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมเป็นสายไฟเบอร์ออปติกแบบสายสำเร็จนะครับที่เข้าหัวสายพร้อมแล้วครับเหมาะสมสำหรับนำไปใช้งานได้อย่างสะดวกสบายครับผมหากลูกค้าท่านใดนะครับผมที่อาจจะไม่มีตัวชุดเข้าหัว ตัวเครื่อง splice สายเข้าหัว หรือเป็นงานในระยะสั้นครับหรืออาจจะไม่ใช่สายตรงของทางไฟเบอร์ออปติกนะครับลูกค้าก็สามารถนำตัวสายพวกนี้ครับผมเข้าไปใช้งานกับตัว converter ต่างๆ ได้เลยครับผมเรียกได้ว่าครบจบและที่เดียวเลยครับตัวสายไฟเบอร์ออปติกนะครับผมที่เรามีทั้งหมดนะครับเราก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง คอ สอง คอ และก็ สี่ คอครับผม type ของหัวนะครับที่เรามีนะครับเราก็จะมีตั้งแต่เป็นหัว เอส ซี ยู พี ซี เอส ซี เอ พี ซี เอฟ ซี ยู พี ซี ตัวที่เป็นหัว เอส ซี ยู พี ซี นะครับผมก็จะเหมาะสำหรับงานส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นส่งสัญญาณ Network ครับโดยปกติที่ใช้ทั่วไปนะครับผมก็จะใช้งานกับตัว Media Converter ครับนำมาส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตระยะไกลได้ครับส่งสัญญาณภาพกล้องวงจรปิด Network ไอ พี ครับ ส่งสัญญาณ Wi-Fi Access Point ทุกอย่างเลยครับผมที่เป็น Network ครับ ก็จะมาใช้เป็นตัวหัวนี้นะครับผม
Got this Kamehameha. Now you running,
หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ต้องการเอามาใช้กับตัวสัญญาณภาพกล้องวงจรปิดนะครับหรือใช้กับอุปกรณ์ video converter นะครับก็จะใช้เป็นหัวตัวนี้เลยครับผมหัว เอฟ ซี ครับ
yeah. Now you run.
ตัวหัว เอฟ ซี นะครับผมก็จะเป็นตัวหัวเกลียวแบบขันเข้านะครับผมตัวนี้ก็เหมาะสมกับงานกล้องวงจรปิดครับงานที่ส่งสัญญาณภาพสัญญาณเสียงนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาแนะนำให้ใช้หัว type ที่เป็น เอฟ ซี นะครับผมอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับผมตัวสายครับผมก็จะมีให้เลือก สาม แบบครับผมจะมีเป็นตัวสาย หนึ่ง คอครับก็จะมีหัวและท้าย หนึ่ง หัวครับเพื่อที่จะเสียบกับ หนึ่ง อุปกรณ์นะครับผมต้นทางและปลายทางครับอย่างเช่น Media Converter เพื่อส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางไกลนะครับผมหรือจะเป็นตัวสาย สอง คอครับเพื่อรองรับกับ สอง อุปกรณ์นะครับตัว สอง คอนี้ก็จะเป็น สอง คอทั้งหัวและท้ายเลยครับหรืออาจจะไปใช้คู่กับอุปกรณ์ที่เป็น multi-mode ได้ครับที่รองรับพอร์ต เอส ซี สอง หัวนะครับฝั่งหนึ่งเป็น ที เอ็กซ์ ฝั่งหนึ่งเป็น อาร์ เอ็กซ์ ครับตัวนี้ก็สามารถนำมาใช้อุปกรณ์ได้เลยครับผมหรือพอร์ตหนึ่งจะเป็นอินเทอร์เน็ตพอร์ตหนึ่งเป็นกล้องวงจรปิดพอร์ตหนึ่งจะส่งสัญญาณเสียงหรือพอร์ตหนึ่งจะมา adapt กับส่งสัญญาณภาพก็ได้ครับสองคอนี้เหมาะสมสำหรับการใช้งาน two way เลยครับและตัวต่อมาก็จะเป็น ตัวสายแบบสี่คอนะครับ เป็นสี่คอด้านในทั้งหัวและท้ายเลยครับ นี่จะเป็นตัวท้ายนะครับ ตัวสี่คอมันจะเป็นตัวสี่ way นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานอุปกรณ์หลาย ๆ อุปกรณ์ครับผม ไม่ว่าเส้นหนึ่งจะใช้งานกล้องวงจรปิดนะครับผม จะใช้งานร่วมกับ Media Converter เป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้งานกับตัว Audio to Fiber ส่งสัญญาณเสียง ส่งสัญญาณโทรศัพท์ทางไกลนะครับ Fiber to Phone ก็ได้ครับ ใช้งานกับอุปกรณ์ที่รองรับเป็น Duplex Multimode ได้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับผมก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกไปใช้งาน กี่คอความยาวเท่าไหร่ เอาไปใช้กับอุปกรณ์อะไร ลูกค้าก็ลองเลือกดูเลยนะครับ และที่พิเศษของเราเลยนะครับผมสายไฟเบอร์ออปติกของทุก type ของเรานะครับ มีความยาวที่ให้ลูกค้าเลือกหลากหลายมากที่สุดในประเทศไทยเลยครับผมเราก็จะมีเป็น สอง ยี่ห้อนะครับ มีเป็นตัว Lumira ครับ และก็ตัว โอ วาย ครับผมสายของเรามาตรฐานโรงงาน ไอ เอส โอ ทุกเส้นเลยครับ ตัวหัวเข้าหัวจากเครื่องโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับผมว่าลูกค้าเอาไปเดินในงานลอดท่อใต้ดิน ในงานบนเสาไฟฟ้า หัวจะไม่เสียง่ายแน่นอนครับผม ความยาวที่เรามีนะครับผมของยี่ห้อ Lumira นะครับ เราก็จะมีตั้งแต่ ร้อย เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สองร้อย เมตร สองร้อยห้าสิบ เมตร สามร้อย เมตร แล้วก็ สามร้อยห้าสิบ เมตรครับ มีให้เลือกมากมายและยี่ห้อนี้ราคาไม่แพงเลยครับผม หรือลูกค้าจะเล่นเป็นของยี่ห้อ โอ วาย ก็ได้นะครับ เรามีตั้งแต่ ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สองร้อย เมตร สองร้อยห้าสิบ เมตร สามร้อย เมตร สามร้อยห้าสิบ เมตร สี่ร้อย เมตร สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ห้าร้อย เมตร ห้าร้อยห้าสิบ เมตร และสุดท้ายยาวที่สุด หกร้อย เมตรครับผม ทำไมเราถึงมีหลายขนาดความยาวให้ลูกค้าเลือก เพราะเราตั้งใจไว้ว่าเพื่อที่จะให้ลูกค้าเลือกการใช้งานที่เหมาะสม และลดต้นทุนให้กับลูกค้ามากที่สุด เพราะระยะห่างของราคาแต่ละความยาวนั้นก็จะมีระยะห่างอยู่พอสมควรนะครับ มั่นใจได้เลยครับผมว่าซื้อสายกับเรานะครับ ได้ทั้งงานดีสินค้าดีคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม งั้นแค่อธิบายนะครับ มันน้อยเกินไปครับ เดี๋ยวผมพาไปเจอหน้างานจริงนะครับผม ผมจะมาบอกวิธีการใช้งานของตัวสายนะครับ ที่จะเอาเข้าไปใช้กับตัวอุปกรณ์แลนกล้องวงจรปิดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในงานกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี นะครับ เราก็สามารถนำตัวสายสำเร็จไฟเบอร์ออปติกเข้ามาใช้งานร่วมกับตัวอุปกรณ์กล้องวงจรปิดได้ครับ ไม่ว่าจะใช้เป็นระยะใกล้ระยะไกลนะครับผม มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย เมตร ถึง หกร้อย เมตรครับ ที่ให้ลูกค้าเลือกใช้ โดยปกติแล้วนะครับผมตัวสายไฟเบอร์สำเร็จนะครับที่นำมาใช้กับตัวระบบ ซี ซี ที วี นะครับเป็นกล้องอนาล็อกที่เป็นรูปแบบกล้องอนาล็อก เอช ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องของ Hikvision ของ Dahua ของ โอ อี เอ็ม ต่างๆ เป็นกล้องตั้งแต่อนาล็อก หนึ่งจุดสาม ล้าน สอง ล้าน ห้า ล้าน แปด ล้าน เราก็ต้องมีตัวอุปกรณ์แปลงนะครับผมใช้ร่วมกับตัวนี้ครับ Video Converter ครับ
I want the power.
และตัวสายสำเร็จของเรานะครับผมที่จะนำมาใช้กับตัว Video converter ก็จะเป็น type ที่เป็นหัว เอฟ ซี นะครับผม F Finland C Cat ครับก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยครับ ตัวหัว เอฟ ซี นะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวหัว เอฟ ซี จะเป็นตัวหัวกลมครับ เป็นตัวขันเข้ากับตัวอุปกรณ์ที่มีเกลียวด้านในครับผมและตรงจุดตรงกลางนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวส่งแสงใยแก้วครับ วิธีการใช้งานสายสำเร็จของไฟเบอร์ออปติกนะครับผมเพื่อที่จะมาใช้กับงานกล้องวงจรปิดนะครับเราก็จะมาใช้ควบคู่กับตัว Video converter นะครับผมที่เอาไว้สำหรับแปลงสัญญาณไฟเบอร์ออปติกระยะไกลนะครับ โดยปกติแล้วตัว Video converter ก็จะมีอยู่ สอง ฝั่งนะครับผมเป็นตัวรับและตัวส่งครับ สีเขียวจะเป็นตัวฝั่งเครื่องบันทึกภาพ ส่วนสีส้มจะเป็นตัวฝั่งของตัวกล้องนะครับ เสียบสายไฟเบอร์ออปติกเข้าที่ตัวต้นทางนะครับผมสังเกตตัวหัวไฟเบอร์นะครับผมจะมีตัวเดือยที่ยื่นออกมานะครับ ให้เราเอาตัวเดือยนะครับผมเข้าไปที่ช่องให้พอดีครับ แล้วเราก็ขันตัวหัว เอฟ ซี นะครับผมเข้าให้แน่นเลยครับ ต่อมานะครับผมตัวปลายทางนะครับ ให้เราเอาตัวหัวไฟเบอร์ออปติกนะครับผมเข้ามาเสียบใช้งานครับทำตัวเดือยให้ตรงและขันให้แน่นครับ ตอนนี้เราก็เข้าหัวทั้งสองฝั่งแล้วนะครับผมนี่คือ Video converter ที่เดินสายสำเร็จไฟเบอร์ระยะ ห้าร้อย เมตรครับผมต่อมาฝั่งกล้องนะครับผมเดินสาย อาร์ จี หก ครับเสียบหัว บี เอ็น ซี เข้าตัว Video converter ปลายทางนะครับ ฝั่งกล้องวงจรปิดนะครับผมเสียบหัว บี เอ็น ซี เข้ากับตัวกล้องวงจรปิดปลายทางครับ
She get a box like I'm Roddy, and I'm the shit like the party.
และนี่ก็คือภาพที่ได้จากตัว Video converter นะครับผมเดินสายสำเร็จไฟเบอร์ออปติก ห้าร้อย เมตรครับ
All the way up, and I need a Remy Ma. I hit it, then charge about the hour. I don't need the money or the fame, I want
และถ้าเราต้องการขยายอินเทอร์เน็ตบ้านในระยะไกลนะครับ เราก็จะนำตัวสายไฟเบอร์ออปติกแบบสำเร็จตัวนี้นะครับ มาใช้คู่กับตัว Media Converter ครับ ตัวหัวที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นตัว Type แบบ เอส ซี ครับ จะเป็นหัวเหลี่ยมแบบนี้เลยครับ
Your friends and get your money and
วิธีการใช้งานครับ ให้เราเอาตัวสายสำเร็จไฟเบอร์ออปติกนะครับผมเสียบกับตัว media ทั้งสองฝั่งเลยครับ ต้นทางกับปลายทางครับ
Building, I'm building like Senegal. All the way up, where's my Remy Ma? I hit it and charge it by the hour. I don't want the money or the fame, I want the power.
เนื่องจากอุปกรณ์ Media Converter เป็นอุปกรณ์ที่รองรับความเร็ว หนึ่ง กิกะบิต หรือ สิบร้อยทับพัน ก็จะดูได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ โหมด speed นะครับ หนึ่ง กิกะบิต ครับ
Now you running, running.
และนี่เป็นการทดสอบตัวสายไฟเบอร์สำเร็จใช้สำหรับงานอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมใช้ร่วมกับตัว Media Converter ครับ ในระยะม้วน สามร้อย เมตรครับ ตัวสายนะครับผมจะเดินตั้งแต่ ห้าสิบ เมตร ถึง หกร้อย เมตรนะครับ เรามีให้เลือกนะครับ จะเดินกี่เมตรก็ช่างนะครับผมตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มาจากต้นทางไปถึงปลายทางนะครับ ก็วิ่งเต็ม speed แน่นอนครับ
No, it ain't coming, coming, coming.
This Kamehameha. Now you.
จบกันแล้วนะครับสำหรับการทดสอบสินค้าทั้งหมดเลยนะครับผมหวังว่าลูกค้าจะได้ความรู้และนำวิธีการต่อการใช้งานนะครับนำไปพัฒนางานหรือการใช้งานกับอุปกรณ์ของท่านนะครับผมเพื่อที่ให้ได้หลากหลายครับยุคนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่างกล้องวงจรปิด ช่างเดินสาย ช่างจานดาวเทียม ช่างแอร์มันเป็นยุคที่ต้องเริ่มการพัฒนาแล้วครับและสินค้าไฟเบอร์ออปติกนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์การพัฒนางานของลูกค้าเพื่อไปถึงอนาคตครับถ้าลูกค้าอยากเข้าใจวิธีการทำวิธีการเดินสายเข้าใจตัวอุปกรณ์ที่เสียบการใช้งานกับตัวเครื่องเล่นต่างๆงานกล้องวงจรปิดงานเดินอินเทอร์เน็ตสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสัญญาณโทรศัพท์ตู้ Access Control ระบบไฟ alarm ลูกค้า inbox เข้ามาถามได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจครับผมเรามีทีมงานพร้อมที่จะให้คำปรึกษาให้แก่ลูกค้าครับและเราจะแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าอยากดูสินค้าเพิ่มเติมนะครับผมเข้าไปได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี บี ซัพพลาย ดอท เน็ต ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี บี สโตร์ ดอท เน็ต นะครับผมหรือ ไลน์ตามโพสต์นี้ได้เลยครับสินค้าทุกตัวที่อยู่ใน พี บี Supply นะครับผมเราเลือกมาเพื่อที่จะให้เป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้าให้ได้เยอะที่สุดนะครับของอะไรที่ไม่จำเป็นครับเราก็ไม่ต้องนำเงินส่วนเกินที่เราจะได้รับไปใช้จ่ายตรงนั้นครับเราเข้าใจครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเลือกซื้อสินค้าเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับเพื่อให้ลูกค้าลดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมขอลาไปก่อนครับผม พี พี บี Supply ครับผมขอบคุณครับ